สวัสดีครับทุกคน วันนี้บักหล้าสิมาเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ผักกันจองครับ นี่ครับ นี่ครับ ทุกคนเคยกินบ่ครับ บ่เว้าอิหยังหลายครับ มันสิสวยครับ เอาไก่ใส่หม้อไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกกับข่าตะไคร้ที่ตำไว้นะครับ ปรุงไปเลยนะครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ มีผงชูรส ปลาแดก แล้วก็ปลาร้าครับ
อันเดียวกันไหม
ปลาร้า ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวครับ ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัวครับ ปรุงครับ เพิ่มน้ำหน่อยครับ แล้วเราก็จะใส่ผักนะครับ อันนี้คือผักกันจองครับ ที่เก็บมาเมื่อวานครับ ที่ไปมือเนี่ยเตี้ยเอาผือครับ ผักกันจองอ่อนๆ ที่สุดในโลกครับ ใส่ผักลงไปนี่เต็มหม้ออาญะเลยครับ ไก่ 1 ขีด ผัก 1 กิโลครับผม ได้ที่แล้วเราก็ซิมนะครับ แซ่บแซ่บ ใส่ผักอีตู่แล้วเราก็จะเป็นการเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ บัดนี้บักหล้าก็สิตักใส่หม้อไปกินบ้านยายเด้อครับ บักหล้าก็จะไปกินบ้านยายครับ แล้วก็จะเอาไปให้ตากับยายกินครับ เช้านี้ครับ คุณยายคือตื่นแต่เช้าแท้ บักหล้ากับข้าวมาสู่กินมื้อ อีตาครับ ตื่นหรือยัง ให้กับข้าวมาให้กินครับ อ่อมไก่ใส่ผักกันจอง โอ้โห คุณตายังไม่ตื่นเลย จ๊ะเอ๋ ทำกับข้าวมาให้กิน พ่อใหญ่โต พ่อใหญ่ตา วันนี้มีเมนูใหม่มาสนับสนุน
เฮ้ย เฮ็ดแล้วติ
เฮ็ดแล้วนั่นน่ะ ได้เดียว น่ะ น่ะ บ่เฮ็ดจั่งใด ตื่นตั้งแต่ตี 5 เมนูอ่อมผักกันจองใส่ไก่ เคยกินบ่ล่ะ เคยกินบ่ล่ะ
ไม่กิน
แซ่บบ่ มาครับกินข้าวกับอ่อมไก่ครับ
แซ่บบ่เนี่ยแซ่บแล้วเนาะ
อันนี้ฝีมือหล่ะกินหลายๆเด้อล่ะไปโรงเรียนแล้ว
ครับ อ้าย นกโป้ร้อยแซ่บคักแซ่บแน่อู้ยบักหลาเคยเฮ็ดเก่งแท้เหรอกินหลายๆแล้วไปโรงเรียนนี่
แม่ก็ค่อยบอกหลาว่าเฮ็ดแบบไหนแน่อันตัว
อีอุ้ยเก่งแท้ว่ะเฮ็ดกับข้าวก็เป็น
ถ้าบอกหลาเฮ็ดเองนี่บอกหลาเฮ็ดเป็นแต่ไข่ทอด
<laughs> กินซะเดี๋ยวไปโรงเรียน มื้อนี้ยายสิไปนั่งเล่นบ้านยายเตี้ยอยู่ไปนั่งเล่นสวยสีเล่น
ยายเคยกินบ่อ่อมไก่ใส่ผักกันจอง
เนี่ยอุ้ยเพราะมันแซ่บคักแซ่บแน่น่ะมีผักกันจองมาได้ไหม ป๊าดบ่เคยกินแล้วนี่เคยกินแต่ผัก
แต่ก็ยังว่ามีเมนูใหม่มานำเสนอ
อืม โอ้ยฟันคือขาวคักแท้มาเนี่ยคุณน่ะ เออแปรงฟันซุมื้อซุมื้อเด้อยามเช้ายามแลงอ่ะ
ยังปัน
<laughs>
อันนี้ครับผักกันจองกอง ไก่ครับไก่
เออน่ะ นี่
บอกลาค่ะขอตัวกินข้าวก่อนด้วยครับเปล่าครับ มันติดสายครับ แต่สวัสดีขอตัวไปโรงเรียนนะคะ ครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ยายอย่าลืมกินข้าวที่บอกลาเฮ็ดมาให้นะแซ่บๆ
โอ้ยายบ่ลืมดอก ยายบ่ทันหิว